ครับสวัสดีแม่น้ำขิงนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ค่ะ
วันนี้ก็จะมาสรุปแนวทางเลขแม่น้ำขิงโค้งสุดท้ายเนาะ
ะ จ้ะ
นะครับก็คือสรุปตัวเลขนะครับแล้วก็สรุปเลขธูปที่ว่าเรามาบวงสรวงกันด้วยนะครับก็คืองานบวงสรวงไหว้ครูใหญ่ที่อาสมมโนคยานะครับก็คือมีจุดเทียนคำทีไรเนี่ยมาบนล่างตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกบนถูกล่างตลอด
ใช่ค่ะ
รอบนั้นแม่น้ำขิงจุดแรกเลยนะ169ใช่ไหม
169ค่ะ
มาตั้ง69แล้วก็6116เลย
ใช่ได้ทั้งบนและทั้งล่าง
เห็นว่าถือกันยกหมู่บ้านเลย
ถูกกันยกหมู่บ้านเลยค่ะ
ไม่ธรรมดาเลยเนาะก็คือปู่ท่านให้ตรงๆเลย
แมน ให้ตรงๆขนาดนั้นให้ตรงๆไปนั่นโอ้ยแม่น้ำขิงยังไปตัดเลนตัวเดียวนะ
เออ
ค่ะ
ครับผมแต่ว่าก็คือสูตรคำนวณนี่ก็ไม่น้อยหน้า
<laughs> ใช่ค่ะ น้อยหน้าเดินดี
ครับกี่งวดได้ไหมน้ำขิงพอจำได้ไหม
ป๊าดแค่ประมาณ10กว่างวดอยู่ประมาณ11งวดนะคันขาดว่าเพราะมันมาหลายมันจนฮอดอีสิ้นปีแล้วประมาณ10 งวด11งวด
อืม 10 งวด11 งวด
หลุดประมาณ2งวด3งวดนี่แหละ
อืม อืม ครับ
ถามว่าเดินดีพอเดินดีนะ
ไม่ธรรมดาเลยเนาะในสูตรนะครับ
ใช่ ใช่
ถึงว่าทำไมมีคนอยากมาเรียนอยากมาสอบถามเกี่ยวกับสูตรเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าแม่นมากเลยนะครับสำหรับสูตรคำนวณ
ใช่ตอนนี้ก็คือราคามันก็อยู่ที่1,999เขาเอื้อมถึงกันแล้วก็โทรมาค่อนข้างถามเกี่ยวกับสูตรเยอะ
อืม
นะคะแต่ว่าอย่างว่าแล้วเนาะบางคนปัจจัยไม่ถึงก็รอปัจจัยก่อนรอมีตังค์มีทรัพย์ก่อนถึงจะเรียน
ครับ ครับบางคนอาจจะว่ารอดูก่อนว่างวดนี้แม่นจริงหรือเปล่ารอดูว่าแม่นจริงไหม
ใช่ อ่ะใช่ใช่ ใช่ถ้างวดนี้เข้าอีกเขาก็ลงเรียนลงทะเบียนเรียนกันเลย
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่มีหลายคนใช่ไหมที่มั่นใจในสูตรของเรามากแล้วก็มาเรียนแล้ว
ใช่ <laughs> ก็อย่างกันคุณพ่อคนนั้นแหละคุณพ่อที่เขามาเรียน
อืม ครับ
ตอนนี้ก็ เขาท่านไปเรียนแล้วก็ภาวนาให้ท่านคำนวณแล้วก็เห็น ในตัวเลขแล้วก็จับให้มันตรงท่านไม่ได้เอาไปแค่ของเราท่านก็มีสูตรของท่านเหมือนกันแต่ว่าท่านจะเอาไป
ครับ
เปรียบเทียบกันเอาไปจับดูว่าคู่เด่นของท่านกับคู่เด่นของเรามันเหมือนกันไหม
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ในตารางกับตัวเลขของท่านน่ะมีจำนวนเหมือนกันหรือเปล่าถ้ามีเพื่อว่าท่านก็จะได้ เกรงตัวเลขเนี่ยถูกต้องแล้วก็ ลงใส่กับตัวนั้นเลย
โอ้แกจะเอาของแม่น้ำขิงกับสูตรที่ท่านมีอยู่แล้วไปเปรียบเทียบกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเก็งใส่กัน
ใช่แล้วสูตรเนี้ยท่านบอกว่า ท่านเนี่ยศึกษามา30 ปี
โอ้30 ปี
30 ปีแล้วท่านก็บอกว่าท่านเป็นคน ชอบในเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็คำนวณคำนวณคำนวณมาเนี่ยมันมีสูตรของท่าน30 ปีท่านบอกว่าสูตรของท่านน่ะสี่หลัก
อื
ท่านก็ท่านบอกว่าเราจะลอง
ม
เผยก็คือ
ครับ
อาจจะบอกสูตรให้เราแล้วลองให้เราเนี่ยไปจับในการจับตัวเลข
ครับ
ใช่ท่านจะบอกเลยว่าท่านรู้เลยว่าคู่ไหนมาแรงคู่ไหนมาไม่แรง รอบนี้ขี้มาแรงรอบใกล้จะถึงคู่มาแรงเนี่ยท่านจะรู้ภายใน1 นาที
โอ
อันนี้ท่านเป็นคนบอกเองนะ
้ ครับ
ใช่ท่านศึกษามา30 ปี
ครับผมไม่ธรรมดาเนาะสูตรนี้
ใช่ค่ะไม่ธรรมดาก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเมื่อไหร่ที่คุณพ่อมีเวลาว่างเนาะก็สามารถแบ่งปันเราได้แต่ว่าสูตรนี้ยังไงเราก็จะเก็บไว้เก็บไว้ก็คือเก็บไว้ในการเก็งตัวเลขนะคะ
อื
ว่าควรจะจับคู่หรือจับคี่มันเป็น
ครับ
ค่ะ
วิธีการจับคู่หรือจับคี่
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีการจับว่าหามหรือไม่หาม
อืมครับผม
แกบอกว่าทำมา65งวด เข้าอยู่ประมาณ65งวดแกบอกหลุดแค่2งวดอันนี้ก็
โอ
สุดย้อดเหมือนกัน
เข้ามา 60ทำ65เข้า63งวด
ใช่
ป๊าด
อันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงท่านโทรมาเมื่อเช้าก็คุย
เออค่ะ
ครับ
กันเรื่องนี้ใช่
แล้วแกได้ตรงกันไหมคะงวดนี้
อืม
วันนี้ตรงกันค่ะแกบอกว่าจะมีคู่กับคี่
โอ้
ใช่คู่นี่ก็คือจะขึ้นหน้าคี่จะท้ายหลังแกเลยบอกว่าเราก็เลยถามว่าไอ้ที่ว่า43จับไว้นี่จะเข้าไหมคุณพ่อแกบอกว่า มีสิทธิ์ที่จะเข้าเพราะว่าในตัวเลขของท่านมีครบทุกตัว
ครับ
ใช่ค่ะ
อืมแสดงว่าที่ ก็คือ FC ท่านบอกว่าถูก2-3แสนเนี่ยก็คือว่าเลขมันมาตรงกับของสูตรแม่น้ำขิงพอดี
ใช่แล้วก็สูตร
ท่านก็เลยถูกเยอะ
ใช่แล้วก็สูตรท่านแล้วก็ท่านก็บอกว่าจะมีการสูตรนับตัวเด่นก็คือมันจะนับสาม นับสามนับสามอะไรของท่านเนี่ยแกบอก
ครับ ครับ ก็คือที่ท่านถูกก็คือมันเป็นสูตรของท่านมาตรงกับบังเอิญมาตรงกับของแม่น้ำขิงก็เลยมีความมั่นใจ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยลงเยอะ
ใช่ค่ะ
เออได้เป็นแสนสองแสนเลย
ใช่
เออก็คือว่าสุดยอดนะสูตรคำนวณ
ใช่ค่ะ
ที่ว่าจะหาแบบน้อยๆตัวไม่หลายตัวแล้วก็ถูกสามตัวตรงสามตัวโต๊ดอย่างนี้เนาะ
ใช่ ใช่แล้วท่านก็บอกว่าสูตรเนี้ยมันยังไม่เคยเห็น ส่วนมากเห็นก็จะเห็นเป็นตารางอยู่แบบเนี้ยแต่ว่าวิธีการคำนวณหรือวิธีการจับตัวเลขอะไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นเหมือนกัน
หมายถึงท่านพูดกับสูตรแม่น้ำขิง
ใช่ก็คือท่านนี่ศึกษามาไม่ต่ำกว่า40-50สูตรแล้วตั้งแต่ที่ท่านเรียนมาไม่ใช่ว่าสูตรแค่ของเราแค่คนเดียวที่เรียนแต่ไปเรียนกับคนอื่นก็มี
ค่ะ
อืมครับ
แล้วท่านก็เลยบอกว่าที่เรียนมาเนี่ยมีสูตรอันเนี้ยแปลกที่สุดไม่เคยเห็นแล้วก็เป็นสูตรที่ตรงตัวแล้วก็ง่ายแต่ว่าไปซับซ้อนในการจับ
โอ
แกบอกอย่างนี้ใช่
้ ซับซ้อนในการจับคู่สามตัวงี้ในการเก่ง
ในการวางตาราง ในการวางตาราง
อืมก็คือ
ใช่ค่ะไม่เคยเห็น
ในตารางนี้เราจะวางมั่วไม่ได้เราต้องวางตามนี้เลย
ใช่ค่ะวางมั่วไม่ได้ก็คือมันจะเป็น step ในการวาง
โอ้ครับครับผม
ของตาราง ใช่ค่ะ
อืมครับก็มี step ในการวางของมันถ้าเราวางไม่ถูกหลักเนี่ยเราจะจับคู่ไม่ถูกเลยใช่ไหม
ก็ ถ้าวางไม่ถูกหลักก็ถามว่าในตารางมันมีตัวเลขไม่มีแต่ว่าเวลาการจับคู่จะจับมันจะจับยาก ใช่ถ้ากระจัดกระจายไปมันจะจับยาก
อืมครับครับผม ครับ ก็คือต้องได้เรียนนะเนาะถึงจะรู้ว่าเราจะต้องจับยังไงเราจะต้องวางยังไง
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ใช่ ใช่ต้องได้เรียนเพราะสูตรเนี้ยมันถามว่ายากไหมไม่ยากแต่ก็ไม่ได้ง่าย
สำหรับคนที่รู้แล้วก็ไม่ยาก
ใช่สำหรับคนที่รู้จะไม่ยากแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่รู้ก็จะยังงงอยู่ว่าอ่ะเอาจับยังไงมายังไง
อืม อืม ครับครับผม
ใช่
วันนี้เดี๋ยวให้แม่น้ำขิงนี่เก่งให้เป็นโค้งสุดท้ายนะครับแล้วก็
ใช่ใช่
เดี๋ยวเลขธูปด้วยเราจะพูดเลขธูปลงไปในช่องด้วย นะครับ
ได้ค่ะ
เพราะว่าเลขธูปก็อย่าพลาดอย่าเผลอนะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า แตกบนล่างมาแล้วนะครับ
ถ้ารอบนี้เข้า3ตัวเนี่ยโอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
ปังมากเลย
อันซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วก่อน3 2 3 3 2 3 4นี่ ได้ซื้อมาเหรอเดี๋ยวหนูเบิ่งกันมันจะซื้อไว้4ใบนะคะ อย่าลืมสนับสนุนรัฐบาลไทยด้วยเด้อพี่น้อง สนับสนุนรัฐบาลไทยเบิ่ง นี่3 4
3 4
นี่4 3
ได้ละ 3 4 4 3
ขั้นถือกนี่เพิ่งแล้วเพิ่นอาจจะเป็นคน ผู้โชคดีคนต่อไปได้ 10 24 ล้านเพิ่นบ่นี่
อืม ครับ
นะคะ เดี๋ยวแม่น้ำเขียงขอเนี่ยคำนวณเลยก็ได้
ครับผม
เราต้องสนับสนุนรัฐบาลไทยนะคะ เฮ้ยบอก
โอ้ย
โอ้ย โอเค
แล้วก็ยังคงคอนเซปต์เดิมถ้าไม่ชอบที่จับให้ก็ไปจับเอาเองในตาราง
ใช่ค่ะแล้วก็เน้นย้ำทุกรอบว่ามันคือแนวทางเด้อพี่น้อง
เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะเอาไปหยิบจากสลากกินแบ่งรัฐบาล
มันคือแนวทาง
แล้วที่คุณพ่อท่านถูกหลัก 2-3 แสนเนี่ยท่านจับในตารางหรือว่าท่านจับที่แม่น้ำขิงจับคู่ให้
ท่านจับในตารางค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ ถ้ามันมีตัวที่ว่าเราจับคู่ให้ท่านก็เอาในตัวที่ มีคู่ด้วยใช่ค่ะ
ครับ
ก็แบบว่าแกก็จะดูในตารางเนาะว่าเด่นเนี่ยมันตรงกับท่านหรือเปล่ามีตัวไหนที่ว่าในตารางตรงกับท่าน
ครับ
ตัวที่ชอบท่านก็จะลงเยอะเลย
วันนี้ก็สัญจรกำแพงเพชรเนาะ แล้วก็เลขจะออกมาในแนวไหนเราก็ยังไม่มีใครทราบนะครับแต่ว่าแม่น้ำขิงสูตรแม่น้ำขิงนี่สัญจรก็บ่ย่าน
<laughs> แม่นบ่ย้าน
สัญจรก็บ่ย่าน FC ส่วนใหญ่ก็จะกลัวสัญจรเนาะเพราะว่าเลขอาจจะเคลื่อนไปออกแบบ ที่ไม่เคยออกมาก่อน
ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นเลขตองเลขเบิ้ลเลขหามหรือยังไงก็ บางคนก็คิดไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ ช่วงนั้นเลขเหมือนเลขหามออกประมาณ
สี่งวด 3-4 งวด
3 งวด 3-4 งวดเนาะ ก็อย่างว่าจับคู่ไว้ก็ดีนะคะ3ตัว ก็ให้มันเหมือนกัน ทั้งในกลุ่มแล้วก็ในไลฟ์ แล้วเพิ่นเสีย <laughs> เพิ่นจะว่าอ้าวทำไมให้ตัวนี้แล้วทำไมยังให้อีกตัวนี้นะคะ2 2 4 7 2 4 7 โอเค ต้องเอาเลขที่ว่าเขาจับไอ้นั่นไหมนางไอ้นางรำผู้ชายที่จับนั่นนะ จับ
อ๋อ
เอาแต่เลขธูป
ปิงปอง
เออเราเอาแต่เลขธูปที่เราจุดดีกว่า
ก็ได้ค่ะ
โอเค
เราแต่เลขธูปกับเลขสูตรคำนวณเนาะ
ค่ะ
เราจะเน้นตัวที่ว่าออกบ่อยที่สุดนะครับ ซึ่งที่ออกบ่อยก็คือเป็นสูตรคำนวณกับเลขธูปที่แม่น้ำขิงนี่จุดนะครับเพราะมันเหมือนเป็นดวงของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
เน้นตัวไหนนะคะ
สองตัวสองตัวจะเน้น42กับ32นะคะ
ตัว
42กับ32
ค่ะส่วนสามตัวจะมี932ให้กันไว้ทั้ง43 32แล้วก็43ก็กันไว้เหมือนกัน
ครับผม
ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่า42อ่ะมันหาไม่ได้ ก็เลยเอา43ลอตเตอรี่
ครับอืมครับ
แมน
42น่าจะดังอยู่นะคะ
เออหา
เออ
แล้ว
บ่ได้ไหม
ตัวรอง19ใช่ไหมคะ
ตัวรองใช่ค่ะตัวรองก็คือ19หัวกับท้ายให้ปิดไว้ กันหน่อยว่ามันออกดูคือกันนะคะ
ค่ะ
มันออกบ่อย1กับ9ก็เลยกันไว้ให้นะคะ จำนวนเลขสองตัวก็จะมีทั้งหมดห้าคู่เนาะแล้วก็ สามตัวก็จะมีอยู่แค่สามคู่นะคะ
ครับ
ค่ะ
ส่วนตัวที่แม่น้ำขิงชอบที่สุดเลยตัวที่ว่าคิดว่าน่าจะมาเป็นตัวไหน
932แล้วก็ชอบ4232แต่ว่ามันหาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้ก็เรา43ไว้เพราะมันเป็นตัวเด่น
ค่ะ
เหมือนกันค่ะ
อืมครับผม
แล้วธูปได้ตัวไหนนะคะเลขธูป
เลขธูปอาสมได้526ค่ะ
อืม
ไม่มีในตารางซะด้วย
อืมเลขธูปไม่เหมือนในตารางเลยเนาะ
ค่ะ มีแต่ 29
<laughs> มัน มีแต่สอง
อืม
ใช่มีแต่29แต่ว่า6กับ9ก็ตัวเดียวกันเนี่ยล่ะ
ครับ
นะ
ค่ะ
ใช่
แต่ว่าในตารางเนี่ยไม่หลุดนะครับท่านผู้ชม
ไม่รู้ แต่อย่าลืมนะอย่าลืมพลิกตัวนี้ไว้ด้วยเผื่อมันเป็น6632เนี่ย พลิกบ่
932 632เอากันไว้ก็ได้
อ่า พลิกไว้ดีกว่านะ
632
เพราะว่า6กับ9มันตัวเดียวกัน
กันไว้กับตัวหนึ่งเป็นตัวกันเนาะ
เดี๋ยวเลยนั่น หก
932 632เป็นตัวกันนะครับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะเป็นตัวกันเพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกัน เหมือนที่เขาบอกว่ามีหนึ่งก็ต้องมีเจ็ดรอบนี้มีหนึ่งก็มีเจ็ด
อืม
แต่ว่ารอบนี้ไม่ได้จับหนึ่งให้เลยนะคะ
อืม
แต่ก็อย่างว่าเน้นเป็นแนวมันเป็นแนวทางถ้าไม่ชอบนะคะจับเองได้เลย ถ้าไม่ชอบก็คือจับเองได้เลย
ครับส่วนใหญ่คนที่ถูกกับแม่น้ำขิงเนี่ยบางคนก็ถูกที่เราจับให้บางคนก็ถูกที่เขาจับเอาเองเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ส่วนใหญ่ก็คือบางทีเขาไม่ได้เอาตัวที่เราจับหรอกค่ะก็คือเขาก็เอาตามที่ว่าเขามีเซนส์ในการจับคู่ในตาราง มันก็เหมือนกันตารางเนี่ยจำนวนตัวเลขเนี่ยก็เหมือนกันที่เราได้เกลี่ยงตัวเลข
ครับ ครับ
ให้มั่นใจมากกว่าเดิมจากที่เราจะซื้อกระจายกระจายมันก็มีในช่องตารางแล้วก็เกลี่ยง
ครับ ครับ ก็คือเราซื้ออย่างมีเป้าหมายดีกว่าเราซื้อมั่ว <chuckles>
ใช่ค่ะ แต่บางคนเห็นอยู่ในโทรทัศน์แต่เห็นงูเลื่อยเข้ารถแน่นซื้อตามป้ายทะเบียนนะมี10 คันไปป้ายทะเบียนบ่คือกันจักคันเลยซื้อซะเลย
อืม เออจะไหวบ่เนาะ
แม่นจ้ะ
แล้วสูตรตัวนี้ที่ว่าเราเก็งออกมาเนี่ยแม่น้ำขิงเก็งคนเดียวหรือว่าให้ครูเบนช่วยเก็งครับ
รอบนี้ก็เหมือนเดิมค่ะเกรงทั้งสองคนพยายามเก็งให้ได้ รอบที่แล้วก็เก่งสองคนมันก็เลยเข้ารอบนี้ก็เก่งสองคนอีกเหมือนกัน
อืม
ก็คือเอาทั้งตัวที่เราไม่ชอบแต่คนอื่นเขาชอบมาแล้วก็ทั้งตัวที่เรา
อ๋อ ครับ
ชอบมาด้วยใช่ค่ะก็คืออาจจะออกตัวคนอื่นที่เขา ชอบแต่ไม่ได้แต่ตัวเราไม่ชอบก็มี
ใช่ เราจะเอาแต่ของมุมมองตัวเองไม่ได้เราต้องเอามุมมองของคนอื่นด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ก็เลยต้องมีการเกรงสองคนแล้วก็จับ
อืม ครับ
ช่วยกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
ขนาดว่าเราจะเอาแต่เลขของตัวเองเนี่ยตัวที่เราชอบมันอาจจะไม่ออกอย่างนี้เนาะ
แมน <laughs> วันนี้ไปออกของคนอื่นมักกันเสียนะรอบเมื่อกี้ก็จับ
เออ ใช่ใช่
เห็นไหมไม่ออกตัวที่ชอบไปออกตัวที่เราไม่ชอบ
อืม ครับผมแต่ว่าถามว่าในตารางมันมีเปอร์เซ็นต์ถูกไหมมันมี
ใช่ค่ะ มีค่ะมีเปอร์เซ็นต์เข้ามีเปอร์เซ็นต์ถูก
อืม 100% เลยแหละเนาะในตารางอ่ะ
โอ้โหก็
อืมถ้าจับดีๆหน่อยก็เป๊ะเลยแหละครับ
เป๊ะเลยแต่ส่วนมากที่มันหลุดก็คือไม่ได้หลุดจากตลาดแต่หลุดจากการจับคู่มากกว่า
ค่ะ
อืม
ใช่อันไหนที่ไม่ชอบแล้วมันออกดีดีอันไหนชอบเนี่ยไม่ค่อยออกหรอกพี่น้อง
ครับ ถึงวันนี้ก็เลขไม่หลายตัวนะเพราะว่ามันมีเลขซ้ำสองตัวมี 44กับ22เนาะ
แม่นนะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเลขอะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวห้าตัว
อืม
วันนี้มีห้าตัว
ครับ ครับผม
แล้วก็ รอบนี้จับคู่ง่ายด้วยจับคู่ง่าย
ครับ ครับ
ใช่ค่ะแต่มันจะออกไหมก็อีกแบบนึง
แล้วก็ ครับครับผม
<laughs> ใช่แต่ก็มั่นใจได้พี่น้อง
ครับ
ทุกครั้งก็คือต้องมั่นใจในสูตรตัวเองอยู่แล้วว่าสูตรตัวเองก็
อืม
ค่ะ
เดินดีก็ต้องมั่นใจ
ครับผม ครับ
ใช่ค่ะ
ก็งวดนี้สัญจรด้วยไม่รู้ว่าเลขจะออกในลักษณะไหนเนาะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีก2วัน
ใช่ค่ะ ใช่2 วันเองเหรอ
30กับ1
อ๋อ
วันนี้29 30กับ1เนาะก็วันที่1เลขออกแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ
โอเค ใช่แล้วอีก2 วันออกตรงกับวันจันทร์วันจันทร์นี่ก็เลขสูงอยู่แล้ว
ครับ
สูงบ่สูงกับต่ำเลขออกต่ำมาสูง
อืมก็ไม่แน่นะครับผมเนาะ
ใช่
อาจจะเป็นต่ำหรือเป็นสูงสัญจรนี่ไม่มีใครคาดเดาได้เลย
แมน นะคะแต่ก็เน้นย้ำว่าเป็นแนวทางนะพี่น้องแล้วก็
ครับเป็นแนวทาง
วันนี้ก็จะมาบอกเนาะก็คือครูบินนะคะ ท่านได้ทำกิจกรรมนะคะตอนแรกก็กะจะว่า ไม่ได้ทำแต่ว่าก็คือคนเรียกร้องขอมาเยอะนะคะก็คือจะมีการ สวดมนต์ข้ามปีวันที่31ธันวาคมนะคะ แล้วก็จะมีการวันนั้นก็จะมีพิธีจุดเทียนคำด้วยนะคะ เสริมดวงนะคะ ให้ เสริมดวงข้ามปีดีกว่านะปีหน้าก็จะได้ชีวิตดีขึ้นนะคะ ชีวิตจะได้พลิกผันจากสิ่งร้ายก็จะกลายเป็นดีนะคะวันนั้นก็จะมีการจุดพิธี จุดเทียนพิธีเสริมโชคเสริมลาภนะคะ คนที่สนใจอยากเสริมโชคเสริมลาภก็สามารถ ลงชื่อวันเดือนปีเกิดได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ท่านถือว่า เห็น ความทะเยอทะยานนะคะ คนที่อยากจุดเนาะ ตอนแรกท่านกะจะไม่ได้จุดแล้ว แต่ว่าท่านเห็นว่าโอเค ยังไงก็จะข้ามปีก็เลยจุดข้ามปีด้วย แล้วก็จะเป็นการเปิดประตูโชคลาภในปีนั้นด้วย จะได้พบแต่สิ่งดีๆค่ะ
ครับก็เริ่ม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ปีใหม่ก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่เป็นคนที่ดวงดีเนาะ
ใช่ ใช่ก็อาจจะเป็นคนได้โชคใหญ่ของปีหน้ารับทรัพย์อย่างเงี้ยใช่ค่ะ
อืม ครับผม
แล้วก็สำหรับผู้ที่สนใจลงทะเบียนเรียนเกี่ยวกับสูตรแม่น้ำขิงเนาะก็สามารถลงทะเบียนได้นะคะ
เนาะ
ก็คืออาจจะยังไม่มั่นใจเราก็รอดูงวดนี้ก่อนถ้างวดนี้เข้า
ครับ
คนที่อยากจะมาเรียนก็สามารถเข้ามาเรียนได้ ถึงจะมาเรียน ตัวต่อตัวก็ได้ หรือว่าจะเรียนทางออนไลน์ก็ได้นะคะ สูตรเราเนี่ยจะไม่ค่อยซับซ้อนนะคะ เราจะมีตำราสูตรให้นะคะ ในการเปิดศึกษาเปิดอ่านนะคะ จะเป็น หัวข้อหัวข้อนะคะ สามารถศึกษาได้เลยด้วยตัวตนเองนะคะ แล้วก็ สิ่งที่จะได้จากการที่มาเรียนสูตรเนาะยังไงก็เหมือนเงินนี้ก็เหมือนกันร่วมทำบุญนะคะ ก็คือ
ค่ะ
ปัจจัยส่วนเนี้ยเราก็เอามาพัฒนาอาสมนะคะ แล้วก็มาร่วมสร้างอาสมนะคะ เพราะว่ายิ่งสร้างก็ยิ่งจะทำให้ที่ที่เนี้ยน่าอยู่แล้วก็น่าชื่นชมนะคะ คนที่เข้ามาก็จะได้ เห็นในสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็คนที่เรียนสูตรก็คือเนี่ยแหละ ก็คือจะได้ลูกแก้วว่านสาวลงนะคะหนึ่ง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  เขาจะเรียกหนึ่งเหรียญเนาะ
ครับ
แล้วก็ตำราสูตรนะคะ แล้วก็จะได้บทคาถานะคะ เปิดโชคเปิดลาภหน้าสุดท้ายของตำราสูตรนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อาจจะ มีกำลังไม่ถึงนะคะ ค่าเรียนสูตรจะอยู่1,999 บาท ถ้าไม่มีกำลังแต่ว่าอยาก มีเครื่องรางนะคะ หนุนดวงนะคะ หรือว่าเสริมโชคเสริมลาภเสริมบารมีให้กับตัวเองก็คือ จะเป็นลูกแก้วก็สามารถบูชาได้นะคะ อยู่ที่599นะคะ ปัจจัยทุกๆอย่างนะคะ ทั้งสูตรหรือว่าทั้งการจุดเทียนคำหรือลูกแก้วที่ว่าทุกท่านที่มาบูชานะคะ ปัจจัยส่วนนี้ก็คือหลักๆ เราก็จะเอามาร่วมพัฒนาอาสมนะคะ ก็เหมือนการร่วมสร้างทำบุญเนาะ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะก็
ก็ หลาย
ใครที่สนใจเนาะก็คือจะมีช่องทางติดต่อนะคะ ท้ายคลิปเลยนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้หรือว่าโทรติดต่อมาได้ผู้รับสายก็จะเป็นแม่น้ำขิงเองนะคะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็สำหรับเรื่องเกี่ยวกับการเรียนสูตรบางคนอาจจะยังลังเลอยู่
ใช่ค่ะ
อาจจะมองว่าเอ๊ะเดี๋ยวรอดูหรือเปล่าแม่นจริงหรือเปล่ารอดูว่างวดนี้จุดไหม
ใช่ ใช่ก็สามารถ ใช่ค่ะ ก็คือสามารถรอดูสัก3-4งวดเพื่อความมั่นใจเพื่อความชัวร์ได้ค่ะก็สามารถ
อืม ครับ
ดูได้เราก็จะไม่ บังคับหรือว่าอะไรนะคะก็คือเราก็ตามกำลังเนาะบางคนเขาก็โอเคไม่เรียนก็ได้แต่ขอรอออกงวดต่องวดแต่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้ให้เผื่ออาจจะมีธุระอย่างเงี้ยก็เผื่ออยากมีสูตรไปโอเคคำนวณเองก็ได้โดยการที่เราสามารถคำนวณเองได้ตั้งแต่ต้นแล้วไปหาซื้อได้
อืมครับ อืม อืม
ทัน
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าอยากจะ เรียนไปแล้วก็ไปปรับเปลี่ยนแล้วแต่ความต้องการของตัวเองก็ได้
ใช่ ใช่หรือว่าอยากจะเรียนเพื่อเอาไปควบคู่กับสูตรตัวเองว่าความแม่นยำความเน้นของเรานี่
เออ ครับ ครับ
เข้าหากันได้หรือเปล่า
ครับผมเห็นหลายคนเหมือนกันนะแบบรอดูรอดูไปก่อนแล้วก็ถูกจริงๆแล้วก็มาเรียนเนาะ
ใช่ค่ะ ถูกจริงๆแล้วก็มาเรียน
ค่ะ
เออ
ท่านบอกโอ้ยท่านคนที่ว่าถูกเยอะเนี่ยแกบอกเลยนะไงงวดนี้ก็เข้าแม่ขิงไงงวดนี้ก็เข้าเพราะว่าตรงตัวกับที่ผมชอบไงก็เข้า 100%ปรากฏเขาอีหลี
เออ เออแกมีความมั่นใจสูงมากเลยนะ
ค่ะมั่นใจสูงผมมั่นใจให้ผมเสียเท่าไหร่ผมก็มั่นใจเพราะว่าผมมั่นใจในสูตรของผมแล้วก็สูตรของแม่น้ำขิงสูตรนี้ผมศึกษามา30 ปี
ป๊าด30 ปี
30 ปีหนูก็ถามนะว่า30 ปีของคุณพ่อนี่กะเข้าดีบ่หลุดดีบ่ ท่านก็บอกว่าตั้งแต่ศึกษาสูตรมาเข้าดีได้เกือบทุกงวด
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มีแค่หลังๆเนี่ยมันไม่เข้าก็เลยอยากเอาสูตรมา เสริมให้สูตรตัวเองพัฒนาสูตรตัวเองไปอีกใช่
อืม ครับครับผม
ใช่ค่ะแต่สูตรแกเนี่ย
เนาะก็
แกไม่ได้บอกคนทั่วไปก็คือไม่ได้ปล่อย
ครับ
แกจะบอกสำหรับคนที่แบบเหมือนรู้สึกว่าเหมือนมีญาณสัมพันธ์กันเท่านั้น <laughs> ถึงจะแบ่งปันสูตรใช่ค่ะ
อืมครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วเนาะ
เป็นเรื่องดี
ถ้าเอาสูตรมาจับใส่กับของแม่น้ำขิงนี่เลขยิ่งจะแม่นไปใหญ่เลย
ใช่แต่ว่าสูตรแกซับซ้อนมากเราต้อง ให้แกอธิบายเยอะเลยค่ะมันซับซ้อนมากใช่ค่ะ
อืม ครับ ครับผมเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับอาจจะได้จับสูตรมาใส่กันเพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
นะครับไปยังไงก็ขอขอบคุณแม่น้ำขิงนะครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของแม่น้ำขิงโค้งสุดท้ายตัวเน้นตามที่ขีดเส้นใต้เลยนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอาวาง
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อันนี้โนเซลไปกัน